อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้ต้อนรับค่ำคืน Halloween ด้วยเมนูอาหารอร่อยอร่อยและสนุกกับลูกชิ้นยืนกรอบหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับเดี๋ยวเรามาผสมน้ำจิ้มกันครับด้วยนี่เลยครับน้ำพริกเผาครับและพริกป่นครับใส่น้ำพริกเผาลงไปครับ ตามด้วยพริกป่นครับ เพิ่มความเปรี้ยวหวานให้กับน้ำจิ้มของเราด้วยน้ำจิ้มไก่ตาฉลากทองครับ ปรุงรสด้วยน้ำซอสปรุงรสฉลากเหลืองตาฉลากทองครับ ผสมน้ำจิ้มเราให้เข้ากันครับ ตอนนี้น้ำจิ้มเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรามาทอดลูกชิ้นกันครับ ทอดลูกชิ้นของเราด้วยแป้งทอดกรอบตาฉลากทองครับ ใส่แป้งทอดกรอบของเราลงไปครับ ตามด้วยน้ำเปล่าครับ ตอนนี้ผมได้แป้งแล้วครับเดี๋ยวเรามาเพิ่มสีสันให้กับแป้งของเราด้วยสีผสมอาหารครับใส่สีผสมอาหารลงไปครับ สำหรับสีผสมอาหารครับเราค่อยๆใส่ครับเพราะว่าสีจะได้ไม่สดจนเกินไปครับและจะได้ตามที่เราต้องการครับ ตอนนี้แป้งของเราได้แล้วครับเดี๋ยวเรามาเสียบลูกชิ้นกันครับเสียบลูกชิ้นลงไปครับ ไม้สุดท้ายครับใส่แป้งลงไปเลยครับหลังจากนี้ครับเราชุบให้ทั่วแบบนี้ครับ ใส่ลูกชิ้นของเราลงไปทอดเลยครับ ทอดเสร็จแล้วครับเหลืองๆกรอบๆเลยครับเดี๋ยวเราซับน้ำมันไว้ครับ ตอนนี้ลูกชิ้นเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราลูดออกจากไม้เพื่อให้เขาคล้ายกับฟักทองวัน Halloween ครับ เดี๋ยวเราใช้ก้านพาสลีย์ครับตกแต่งให้เหมือนเป็นใบฟักทองครับ มาตกแต่งจานกันครับใส่ปลาเส้นของเราลงไปครับเราทำให้เหมือนเป็นกองฟางครับสุ่มๆเข้าไปครับ จากนั้นใส่ลูกชิ้นลงไปครับ ใส่ลูกชิ้นยืนกรอบหรือฟักทองจิ๋วของเราลงไปครับ ใส่น้ำจิ้มของเราลงไปครับ เหนียวเหนียวข้นๆเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับลูกชิ้นยืนกรอบพร้อมเสิร์ฟวัน Halloween เลยครับลองทำกันดูนะครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว